สบายดีเด้อพี่น้อง หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วออกปะลุงเอ้ย สร้างเพิ่นก็เริ่มงานแล้วแดดแดดมื้อนี้ก็ คือฝนสิตกนี่
ช่ำตุ้งช่ำตุ้งมาลงตุ้งตุ้งช่ำตุ้งให้ทำไม่ทำ
น้องเนย เป็นจังได้ เฒ่าได้สะ
มามา
มาหอดใช้แล้วง่วงขึ้นมาหอดใช้เลย้
อู
บ่
เอาว่าขึ้นมา ถ้าอยากไปเอามะขามอีกเด้
หืม โอ้ยมันแห้งมากแล้ว จึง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 ตู้พอดาว
พี่ไอบอกให้เอาออกมาคัน ทำหน่อยว่าย่านอยู่บ่
<laughs>
เอาพี่
ยิ้มหวานๆให้ป้าให้ลุงเบิ่งก่อน มันเผ็ดมันเผ็ดกินบ่ได้นะ
เอา
ให้เนยกิน ใช้ตู้พอดู ใช้ตู้พอเด้ เปิดให้เพิ่งให้ฟังแน่ เปิดให้ฟังแน่ กินอยู่บ่ เรียมยามาแล้ว
อยากกินเลย
มาดูนะ
แซ่บบ่ล่ะซะ หวานบ่ หวานจะรับตา อย่าเฮ็ดนั่นเผ็ดนั่น อ้าวลองเบิ่งอ้าว
ที่ไม่เนี่ย นี่
ยามาแล้ว
นี่
เสียงบ่ได้บ่ลุงฮ้อนแห้ง บ่มันเผ็ดมันเผ็ดห้ามมันเผ็ด น่ะนี่คือหยังนี่ <laughs> บ่กินดอกบ่ลุง
ถ้าอยู่ปั่นหมูก็ได้แน่ไม่น่าแน่เฮ็ดกะ เฮ็ดก็ได้
เอาเลยสวัสดีปุลุงแน่
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
ห้ามสวัสดีปะลุงแน่ ใช่บ่เนย ไปสั่งกินได้บ่เนาะ ทำให้กินแล้วเนาะ
กัดมือ
กินให้เบิดเนยค่ะ น่ะ บ่ป้อนเอื้อยบ่ป้อนเอื้อย เอื้อยกินเอง เอื้อยก็มีมือคือกัน หมาก็มีมือ แม่ก็มีมือ
เพื่อนก็มีมือ
มีหัว มีผม มีเหาบ่ มีคือกัน พอหลายร้อยบ่ได้แหละ พักผ่อนตื่นแต่เช้า
ให้แม่มาห้ามผมกินแม่
ฮะ ฮะ ให้เอ้ยเนยอยู่ ไปล้างมือเด้อบ่แล้วเด้อ
โอ้ย
หาป้อนผู้นั้นผู้นี้อยู่ผู้ใหญ่อันนี้ บ่ นี่คือปากพอมึงปากพองามดีไปแล้วเด้อ รับไปรับไป
วันนี้เสร็จแห่งหำ
ใกล้แต่มีโฮมม่วงกลมไผ่แล้วก็มาเชื่อมทางนี้สั่นแหละพอแห้ง
ให้เออ ไปผ่อนพ่อไป
ป้อนพ่อป้อนพ่อเอาไปเลย
โอ้
เดี๋ยวเบอร์อะไรเนย
ยกขึ้นในน้องเลยกันตัวก็เหี่ยตัว
กินสมมะขาม สีเลย สีแดงกันสนิม
พอเหนียวเนี่ย
โอ้แดด เพื่อสิแล้วเนาะเฮ็ดน้ำเล็กน้ำลา
หน่อยยังมากวนมาได้ทำหน่อยให้น้องกับเป็นหน่อย
นะ บ่กินบ่กิน เผ็ด ก้อยแจ่ว พริกเกลือปลาลูเลย
เฮ้ยไม่จกลีนมาให้อีอมเยอะแท้ พอ พอแล้ว
ไอ้เอ็กกับเรา
จะจกลิ้น
จกเล็บจกลีน
โอ้ มันจุ มันกัดอีนี่เพิ่นชม
เด้อ
อย่าไปแง่ของพ่อพ่อ
ต่อมากับทอมน้อยปะลุง ตู้นี่ก็เปิดได้ ไปสร้างเพิ่นต่อไฟมา แต่เที่ยงหน้าน้อย
ปาปี้
เถียงนาน้อยบัดเอาปูนเอาหยังเฮ็ดหยังแล้วจังจัดระบบใหม่ ยังอุปกรณ์สร้างยังเต็มตารางเถียงจักรถจักรางเนาะ ฮ้อน คันบ่มีห่มนี่แฮง
พอจะสมทำไหน
พอแล้ว
เอาแล้วหากูเลยข้างนอกโอ
เอาความหาย
้ พาไปแล้ว กูอยากนอนกูก็สิช่วงนอนนะมึงเนาะ อืม อืม เอาเกลือมาให้น้ำหลัง กูลงเสือกเบิด
หันมองโตอีช่างไง
ก็ไม่นอน หึ พริกเกลือ พอเลยเล็กน้อยสิเจ็บท้องพาขนมมากินอยู่ตู้เย็นน่ะ ไปเฮ้ย ใส่ถุงไว้บัดนี้
จังสบัด
เอาน้ำมาน้ำล้างมือให้น้องบัดนี้ เดี๋ยวน้ำในขอนนั้นกระตุกนะยังขึ้นบ่ทันได้เนาะ มันฮ้อน
ให้กับเล็กเหาะ
แล้วก็ซีกับว่าทางเรื่องอะไรกินขนมเรื่องกินขนมน้ำหมดนะ
โอ้
เอาลูก ถึงลงไปหิว
มันต้อง ขึ้นโค้งแล้วเบิดสั่งบ่ จังเป๊ะ
ปรุงไว้
มันก็จะแล้วแล้ว มันยังเป็นภาษา
ทางหน้าไป
คนเห็ดอีหยัง
ทางหน้าเนี่ยพันตัดบ่ ขอบคุณเลยแม่ฮัม ขอบคุณหลายๆเด้อพี่จ๋าเด้อ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
จ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าแม่จ้า
จ้าแม่ผู้เก่งๆ
ยังลูก
จากอีหยังของเขาเลย
มากินหินมากิน
ข้อยนึกว่าแนวอันดี ดีดกีตาร์
หินวิเศษนายพอ
แต่ของอันสร้างเพิ่นบ่จ๊ะ
กระตุกมา
เบิ่งข้างหน้าเบิ่งอ่ะ เล่นต่อจ้า
เจ้าแล้วจักขึ้นโค้ง ฟัง
ปัง
เนี่ยเราซื้ออันเสื้อมาใหม่ หยัดเอาตัวเก่าเนาะคุมื้อนี้นุ่นมันเริ่มหายาก สิทิ่มก็เสียดาย จกนุ่นเก่ามาหยัดใส่เสื้อใหม่
เอามอน
จะซื้อเท่าใดแม่ บ่อัน ตัวน้อยหรือตัวใหญ่ซ้ำตัวนั้น เออ
ใส่เด้อ
ไอ้ห่าอยากกินแบบพัง
อยากกินมะเฟืองว่าซั่น เดี๋ยวแน่
ไอ้ห่าอยากกินแบบเครื่อง
โอ้เฟืองไปถามมา
ได้ไหมท่าน
จักเลยจะเอามาเฮือนแต่เฮือนไผแม่
เอามาน้ำปลาเทินแล้วมาเทินมันยายปี
ถิ่มลงมาเลย
ไปล่าง ล่างดูมันถูกมั้ยจ๊ะ
เนยมาจำแจวมึงดูเนย มาหาบ่ไปเลยลูกเผื่อสิหายนะ มา มานอนกินนมกับแม่มา มาอยากได้บักเฟืองนะ
เอาไปล่างก่อน
ตกเลยลูกตกเลย
ไปล่าง
มาถอยขึ้นมา เนยคือบ่ล้างน้ำแน่
ขม
บ่แซ่บบ่
แซ่บ ได้เลยแก้วดิ
14 โมงจักโมงน้องเนย
14 โมง
14 โมงจักโมง
3 โมง
บ่แม่น
4 โมง
ถามแม่เฒ่าดู
14 โมง 5 โมง
14 โมง
2 โมง
49
เดี๋ยวมาเปิดท้องกัน
2 โมง
บ่าย 2 โมงกว่า
ใช้เจียวได้ไหมนะ
เจ้าในถุงดำๆนะ
เอามาไปล่างนะบ่บักเครื่องนะโอ้
เอาตัวละ
นี่เนยมาล่างก่อนเนย
ไปน่ะแม่เฒ่าแล้วสิกินเลย
หอยไว้แน่ที่เขาเจ้านะฮะ เออเนย
เดี๋ยวนะเนย
หอยไว้แน่ เอามามาเท้าล่างในชิมมึงแน่
ให้แม่เฒ่าชิมมึงแน่แม่เฒ่าเอามาแต่ผู้
หอยกูชิมแต่ว่าจะไปที่พี่น้อง
ไอ้ใส่ ไอ้ใส่แม่พื้มึงด้วย สีมันน่ะ งามอยู่ไรสีนี่นะ นกยูงบ่
มันหนา
120
อยาก
ซื้อในเฮือนอาหารไทย
อย่า
อ๋ออาหารใหญ่
เฮ็ดไปแล้วบ่มี มันเบิด
ยาเลยสิไปหยัดลูก ตัวนั้นน่ะเครือใหญ่รู้สึกว่าเนาะ
เคยใหญ่ไปนะ
ตัวนี้มันสิน้อยกว่า
มาชิมมึงแน่เลย
ให้แม่เฒ่าชิมแน่
เนี่ย
เด้อนะแม่น้ำมะฮำนะ
เออแม่ชิม ล้างก่อน ถุงยางนี่กะ
ไม่กินแล้วเนี่ย
แซ่บบ่
เอาไว้นี่
ค่อยค่อยค่อยล้างก่อนลูกค่อยล้างก่อนค่อยล้างก่อน
เอา
บ่ยอมให้ล้างอย่าไปน้องคอยบ่ไปบ่ไปมันฮ้อนอย่าไป
ไว้
คอยสิล้างให้ซื่อ
อาหารแม่ย่าล้างให้ลูกแม่ย่าล้างให้
ค่อยล้างให้มามาคอยชิมมึงค่อยล้างเด้อมึงล้างก็มันจะบ่ถึงขี้ดินมา มาที่เฮือนแม่ปีพุ่นน่ะ ก็ไปหาลูกไม้
หาหน่อไม้หอดผู้
เอาในเฮือนเขาเลยพามาแกง
ตรงนี้ เอา
มันบ่กินดอกชมบ่
สมกินหวาน
ถ้าว่ากินหลายแล้วจักเป็นหยังล่ะมะเกลือง
อาแม่
น้ำสิชิมมึงบ่มาสมได้ลูก โอ้นั่นเพิ่นชนบ่ ชมบ่ กินหลาย ทิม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  ทิมซะทิมซะมันสม กินนมผมปะ พอกันใหม่เด้อปะลุงขอบคุณอะไรที่มาเบิ่งมาชม